ผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man ที วี Channel นะครับพบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนคลินิกรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้า มือหนึ่งในราคามือสองนะครับมานะครับ เช่นเคยนะครับผมตัวนี้สภาพไม่เอี่ยมนะครับตัวนี้อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ อุปกรณ์ครบกล่องมีคู่มือนะครับให้ครบหมดทุกอย่างนะครับในกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ วาย ซี นะครับ นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีริ้วรอยการใช้งานนะครับอุปกรณ์ครบกล่องนะครับ ตัวด้านบนจะเป็น crossover นะครับรุ่น สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวนี้เป็น cross สามทางนะครับสองทางสามทางสี่ทาง mono นะครับการใช้งานทั่วไปปกตินะครับเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ให้พลังเสียงที่ ดีนะครับพอสมควรอยู่นะครับผม ถ้าเทียบกับอีกหลายๆแบรนด์นะครับในที่ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อี คิว นะครับผม ของ วาย ซี เอช เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น รุ่น สองหนึ่งห้า นะครับสอง Channel สิบห้า แบนด์นะครับแยกซ้ายขวานะครับผม การใช้งานทั่วไปก็ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกับรุ่นอื่นนะครับ ก็จะมี นะครับ ตัว crossover นะครับสามทางนะครับเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นะ ส่วนตัว อี คิว นะครับก็จะมีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็นแจ็ค อ่า ที เอส นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับในราคา นะครับผม มือสองนะครับผม อ่า ท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผมในช่องทางด้านล่างนะครับแล้วราคาจะลงไว้นะครับใน description นะครับ ให้ทุกท่านไปอ่านดูนะครับผม สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ